ทุกคนดูนี่นะครับแมลงหวี่นะครับ จะบินตอมเยอะมากนะครับ ในช่วงหน้าร้อนนะครับ หน้าแล้งนะครับ คือถ้านั่งปลูกต้นไม้เนี่ยจะรำคาญมาก ตอนนี้ผมจะกำลังกำลังจะปลูกต้นไม้นะครับ ก็เนี่ยผมได้หมวกตัวนี้ครับ คอยไล่แมลงหวี่ให้นะครับ นี่เลยครับ เป็นหมวกตอนนี้เปิดพัดลมอยู่นะครับ เป็นหมวกโซลาร์เซลล์นะครับ นี่เปิดพัดลมเบอร์แรงเลยนะครับ เพื่อวิ่งเอ่อเพื่อไล่แมลงหวี่ไม่ให้มารบกวนใบหน้าและก็หูของเรานะครับ ตอนนี้เขาไม่เขาไม่มารบกวนใบหน้าและหูเลยนะครับ เขาจะรบกวนแค่ได้ได้แค่ส่วนอื่นนะครับ นี่แหละเป็นประโยชน์ของหมวกพัดลมนะครับ ผมในช่วงหน้าแล้งที่เราจะเข้าสวนเข้าไร่นะครับ มีพัดลมคอยเป่าเอาแมลงหวี่ออกนะครับ แล้วก็ไม่เกิดความรำคาญ หรือว่าเกิดเป็นพวกโรคตาแดงอะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อเรามีหมวกที่ดีนะครับ นี่หมวกพัดลมแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เปิดพัดลมแรงมากนะครับ เนี่ย ถือว่าแรงมากนะครับ อยู่ในสวนในไร่จะแมลงหวี่เยอะ เราต้องหาหมวกที่มีพัดลมคอยเป่าไล่นะครับ ไม่งั้นเราจะรำคาญมากนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็จิ้มตะกร้าเลยนะครับ